ราคายางวันนี้ประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 นะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลย น้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 16 สิงหาคม 65 ราคากิโลกรัมละ 47 บาท ราคาทรงตัวเมื่อเทียบกับวันก่อนนะคะ เป็นราคาที่สอบถามจากบริษัทและสมาคมยางคน ถัดมาเรามาต่อกันที่ราคากลางเปิดตลาดยางชนิดที่ 1 ก็คือ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาอยู่ที่ 48 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคาอยู่ที่ 49 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 100% อยู่ที่ 47 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของราคาประมูลยางแผ่นดิบ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีอยู่ที่ 48 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นดิบความชื้น 3-5% อยู่ที่ 46 บาท 65 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นดิบความชื้น 5-7% อยู่ที่ 14 บาท 70 สตางค์ต่อกิโลกรัม หมายเหตุราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% อยู่ที่ 48 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมจ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนโชคดีร่ำรวยทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย